สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้นะคะ Kathy จะมารีวิววิธีการทำผมง่ายๆสไตล์ของ Kathy เองนะคะ ก็สามารถใช้ทำได้ในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่าสะดวกสบายแล้วก็ใช้เวลานิดเดียวค่ะ ค่ะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ ต้องฉีดตัวกันความร้อนก่อนนะคะ หรือว่า heat protector นะคะ เพราะว่าเป็นการกันความร้อนเราก่อนที่จะแบบโดนพวกเครื่องม้วนม้วนผมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมของ Kathy นี่ค่อนข้างที่จะเสีย มากๆเลย นี่นะคะ Kathy ก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของ เอ่อ shisedo นะคะ ก็มันจะเขียนไว้ว่า multi protective lotion นะคะ ให้ดู ก็เอาตัวนี้นะคะ ฉีดทั่วๆหัว แล้วก็เอามือขยุ้มขยุ้มให้แบบว่ามันซึมไปกับผมนะคะ อันนี้ก็ฉีดมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลางวันนะคะ จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ ก็เป็นของ shisedo เหมือนกัน แต่นี่เป็นแบบขนาดจิ๋วทดลอง แต่ว่านานมากกว่าจะหมดก็คือเทลงใส่มือแบบว่าน้อยมากๆประมาณหยดสองหยดนะคะ แล้วก็ถูๆๆแล้วก็ขยุ่มขยุ่มผมนะคะ ให้มันซึมเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็มันจะสามารถกันพวกแดดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มทำกันเลยค่ะ เขาบอกว่าง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลานิดเดียวเองค่ะ ทำได้ทุกวันนะคะ ก็จะใช้อุปกรณ์นะคะ เป็นที่ม้วนผมค่ะ ของที่ใช้เป็นอันนี้นะคะ ของ Babyliss นะคะ ก็จะใช้เป็นลอนใหญ่ เพราะว่าเออชอบลอนใหญ่ๆเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ Kathy จะไม่ได้แบบแบ่งผมหรืออะไรนะ ก็คือจะม้วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเนาะ ก็ Kathy จะเอ่อเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ เราก็จะชอบแบบว่าเอาทำจากผมตัวข้างในก่อน